ครับเนื่องด้วยใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ ก็ขออำนวยพรปีใหม่นะครับ ให้กับคณาจารย์ บุคลากร ลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับ ให้มีความสุขมากๆนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งนะครับ พร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคนานานับประการนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ และที่สำคัญก็คือขอให้ทุกท่านมีแต่โชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ขออาราธนาพระพุทธโลกเชษฐ์กาญจนมงคลเขต พระประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอวยพรให้บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็เจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็นักศึกษาก็ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ในวาระดิถีนะคะ ขึ้นปีใหม่ ปีม้าในปีหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ อยากได้ขั้นก็ขอได้ขั้นสูงๆขึ้นไปนะคะ อยากได้ตำแหน่งใหม่ๆ ก็ขอให้ตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยมากองตรงหน้าค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ขออวยพรให้กับพวกเราชาวราชภัฏนะครับ กาญจนบุรีให้พวกเรามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำงานกันอย่างมีความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในโอกาสปีใหม่ปีหน้าปีปีอะไรปีม้าใช่ไหมปีม้าปีม้าก็ขอให้ทำงานขยันขันแข็งคึกคักเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็เดินทางปลอดภัยถ้าใครที่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดไกลๆนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยอย่าลืมมาซื้อสินค้าของเราด้วยนะคะ <laughs> เรามีสินค้าจำหน่ายอยู่ที่ Marketplace นะคะเป็นน้ำหอมแล้วก็สินค้า souvenir ของมหาวิทยาลัยเผื่อเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับใครก็ได้ค่ะ
ค่ะก็สุขสันต์วันปีใหม่ สองพันยี่สิบหก นะคะ Happy New Year นะคะ ก็ขอให้บุคลากรนะคะ แล้วก็นักศึกษาในมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยค่ะ
ครับเรื่องด้วยปีใหม่อ่าสองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้สมหวังปรารถนาเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เด็กๆต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างมีความสุขค่ะ Happy New Year ค่ะ
รวยๆเฮงๆนะคะ